แม่ทัพนะครับได้เผยว่าเหตุเกิดที่ปราสาทตาควายนั้นไม่เกี่ยวกับกองทัพไทยโดยยืนยันว่าไม่เคยที่จะไว้ใจกัมพูชาและพร้อมทุกสถานการณ์นะครับแม้หลังเกษียณแล้วก็จะไม่เปิดด่านครับ เมื่อเวลา 14 นาฬิกา ของวันที่ 21 สิงหาคม 2568 ที่สโมสรร่วมเริงชัยกองทัพภาคที่ 2 ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 เดินทางมารับมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคจำนวนมากจากน้ำใจของชาวไทยสู่ทหารชายแดนโดยพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ได้เปิดเผยเกี่ยวกับกรณีมีเสียงระเบิดดังที่ปราสาทตาควายว่าเป็นเรื่องของฝ่ายกัมพูชาไม่ได้เกี่ยวกับกำลังทหารของไทยได้รับรายงานเบื้องต้นว่าเป็นกับระเบิดสังหารบุคคลของทางฝั่งกัมพูชาบางข่าวว่าเผลอไปเหยียบกับระเบิดของตัวเองคาดว่ามีแนวโน้มว่าจะเหยียบกับระเบิดของตัวเองนะครับก็ยืนยันว่าไม่มีผลกระทบกับทหารไทยและก็ไม่ได้เกี่ยวกันกับประเทศไทยครับ ในส่วนการรื้อถอนบริเวณช่องอานม้าเป็นข่าวลือนะครับไม่มีการรื้อถอนใดๆเพียงแต่ฝ่ายกัมพูชานั้นขอให้ รอออกนะฮะแต่ว่าเรานั้นก็ไม่ได้เอาออก ถือว่าเป็นอธิปไตยของเราเพื่อที่จะปกป้องการลุกล้ำซ้ำเติมแม้แต่หลังจากแม่ทัพภาคที่ 2 เกษียณก็ยังคงจะไม่เอาออกเหมือนเดิมครับ แม่ทัพท่านใหม่หรือท่านไหนนะฮะก็จะให้ขึงเอาไว้อย่างนั้นหากมีการเอาออกก็จะมีการขยับเข้ามาเรื่อยๆ สำหรับการสร้างเพิ่มนั้นก็ต้องพูดคุยกับกัมพูชาให้ ทั้งสองฝ่ายนั้นเข้าใจตรงกันที่เรามีแนวรั้วเพื่อป้องกันการลุกล้ำของกองกำลังทางทหารแต่ยังไม่ได้หมายถึงว่าตรงนั้นเป็นเส้นเขตแดนแต่ละจุดนั้นจะไม่เหมือนกันนะครับแต่หากพูดคุยเข้าใจตรงกันก็สามารถที่จะสร้างรั้วได้ครับ สำหรับการประชุมการพูดคุยระดับแม่ทัพทางกัมพูชานั้นตอบรับแต่ว่าเลื่อนมาเป็นวันที่ 27 สิงหาคมนะครับที่ช่องสนาม เพื่อที่จะพูดคุยถึงข้อตกลงสุดท้ายก็อยู่ที่ผู้นำของกัมพูชาว่าจะเอาอย่างไรในการพูดคุยในระดับแม่ทัพอาจจะไม่มีผลเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของการพูดคุยหารือกันเพื่อความสงบเรียบร้อยให้เร็วที่สุด ส่วนเรื่อง MOU เป็นเรื่องของรัฐบาลหรือเรื่องของกลุ่มพลังมวลชนก็ให้พิจารณาข้อดีข้อเสียส่วนทางทหารนั้นยึดถือแผนที่1 ต่อ 50,000 ยึดถือเส้นเขตแดนเพื่อผลประโยชน์ของชาติต่อไป ความน่าห่วงเกี่ยวกับการปะทะตามแนวชายแดนนั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของกัมพูชาเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นการยั่วยุต่างๆหากมีการทำเกินกว่าเหตุเราก็มีสิทธิ์ในการตอบโต้ไปตามสมควร ในส่วนของ กำลังทหารฝ่ายตรงข้ามนั้นนะครับจะมีการเพิ่มเติมทดแทนกำลังที่สูญเสียกำลังที่ถอนออกไปก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ขอย้ำนะครับว่ายังไว้ใจไม่ได้และก็ยังพร้อมทุกสถานการณ์ แม่ทัพภาคที่ 2 ยืนยันว่าไม่เคยที่จะไว้ใจยืนยันว่าไม่มีการหนักใจหรือกดดันอะไรทุกอย่างเรียบร้อยดีทำงานตามหน้าที่มีความสุขหลังจากเกษียณก็จะรับใช้ประเทศชาติในส่วนที่ทำได้ขึ้นอยู่กับผู้บังคับบัญชาชั้นสูงว่าท่านจะให้ช่วยเหลือในด้านใดบ้างจะเป็นพลเมืองดีพร้อมที่จะทำหน้าที่ช่วยเหลือประเทศชาติในส่วนที่ทำได้ต่อไป สำหรับทหารไทยก็มีขวัญและกำลังใจเป็นอย่างดีครับได้รับแรงสนับสนุนแรงใจจากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศก็ฝากขอบคุณพี่น้องประชาชนขอให้พี่น้องประชาชนนั้นไว้วางใจในเรื่องของการป้องกันอธิปไตยของกองทัพทั้ง4เหล่าทัพ ในส่วนของแนวชายแดนเขตรับผิดชอบกองทัพภาคที่2ก็ฝากพี่น้องว่าไม่ต้องเป็นห่วงเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดขอบคุณกำลังใจและสิ่งของที่ทุกท่านนั้นส่งมาด้วยน้ำใจจะน้อมรับและก็นำไปมอบให้กับน้องๆทหารตามแนวชายแดนต่อไปครับ